ประธานที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ คุณต่อศักดิ์โชติมงคลนะฮะพูดคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับ คุณต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ เมื่อวานผู้ว่าชัชชาตินี่ให้คะแนน5เต็ม10นะ ผมตามเนี่ยตลอด3ปีที่ผ่านมานี่แกให้ครึ่งๆตลอดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ปีแรกก็ประมาณนี้เนาะอากงเนาะปี2ปี3นี่เหมือนกัน
ทุกปีท่านก็ตอบแบบเนี้ย
ท่านตอบแบบนี้
คือพว กนักเรียนเรียนเก่งเนี่ยเขาจะถ่อมตน
อา
<laughs> ครับ
ส่วนใหญ่จะคะแนนเยอะแต่ว่าท่านก็ตอบแบบนี้ท่านเป็นคนถ่อมตนครับ
เอาแบบพอผ่านนะไม่ต้องเหรียญทองเหรียญทองอะไรหรอกใช่ไหม
ครับใช่ แต่ว่าท่านเหรียญทองทุกที
อ๋อครับ
อืม
ครับครับ
ครับนะครับทีนี้12เดือน365วัน1ปีหลังจากนี้นะไอไปต่อหรือพอแค่นี้เดี๋ยวยังไม่ต้องถามแต่อีก 1ปีที่เหลืออยู่นี่มันจะไวกว่า3ปีที่ผ่านมานะ
ครับ ครับ
อากง
ใช่ครับครับใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วจะเน้นจะหนักนะจะอะไรตรงไหนอย่างไรฮะหลังจากนี้ต่อไป
คือโครงการที่จะได้เห็นในอนาคตด้วยใช่ไหมคะอืม
ผมว่าประเด็นอย่างนี้ฮะคือสไตล์ทำงานของผู้ว่ากับทีมเราเนี่ยคือท่านผู้ว่าเนี่ยท่านเวลาท่านจะคิดอะไรเนี่ยท่านจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องมาแล้วก็ทุกคนมาโยนปัญหาอยู่บนโต๊ะ
อืม
พอบนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยท่านเริ่มจัดหมวดหมู่ใหม่แล้วเริ่มจัดกระบวนการดูทิศทางกระบวนการวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็อนาคตเป็นอย่างไรท่านทำแบบนี้เกือบทุกงาน
ครับ
ตอนที่เราเลือกจะเลือกตั้งเนี่ย2 ปีกว่าถึงที่เราเตรียมตัวเนี่ยท่านก็เริ่มเก็บข้อมูลเสร็จเรียบร้อยท่านก็เริ่ม structure ตอน3 เดือนสุดท้ายเนี่ยท่านก็เอาทุกคนมาช่วยกันคิดว่าเอ้ยนี่เป็นยังไงนะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ระดมความคิดพอหลังจากนั้นมันถึงได้ออกมาเป็นปีแรกๆที่เราหาเสียงเรามี200กว่า
ครับ อืม อืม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 
โครงการเขาบอกโอ้200กว่านโยบายเป็นยังไงก็
อืม
นี่คือ concept วิธีคิดของท่านเลย
ค่ะ
ครับ
พอหลังจากนั้นพอรวบรวมในปีแรกเนี่ยเราเอา200กว่าเนี่ยตัดออกไปอยู่ประมาณสัก9รายการอีกทุกรายการในทำหมดทำมากน้อยแค่ไหนแล้วรวมกลุ่มใหม่
อืม
พอปีที่2สังเกตว่าเราไม่ได้คุยแล้วไอ้200กว่าแล้วหมวดเป็น9ด้าน9ดี
ครับ
9ด้าน9ดีแล้วก็ถอยไปปีที่2นี่สังเกตว่าเราเริ่มถอยให้ปีแรกในข้าราชการทำปีที่ 2เนี่ยเริ่มถอยการมีส่วนร่วมเพราะ
อืม
อืม
ครับ
นั้นปี2เราเน้นการมีส่วนร่วมมาก
อืม
พอปีที่3จะสังเกตว่าผลมันออกละ
ค่ะ
มัน
ผลมันออก
ครับ
ในเกือบทุกรายการเลยว่าที่มันเกิดจากไอ้การที่ระดมสิ่งเหล่านี้มันมาเนี่ยมันมีทิศทางยังไงข้าราชการรู้ว่าเราต้องทำอะไรมีตัวชี้วัดหมดแล้ว
อืมอืม
ต่อมาก็การมีส่วนร่วมภาคประชาชนทำอะไรบ้างเริ่มเห็นละการมีส่วนร่วมเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วหลังจากนั้นก็จัดเอากระบวนการเหล่านั้นถอยมาเป็นงานในปีที่3เห็นปีที่
อืมอืม
อืม
4ต่อเนื่องละแล้วทำต่อเนื่องไปเลยแล้วมันจะกลายเป็นพฤติกรรมขององค์กรไปแล้วว่าเราจะต้องทำงานลักษณะนี้
อืมก็แก้ปัญหา
อืมอืม
อันนี้ยากนะไม่ง่ายๆ
ครับ
เรื่องระบบราชการเช้าชามเย็นชามได้เหมือนกันนะคะ
นี่ผมว่า ท่านพูดเรื่องนี้เรื่องไอ้เช้าชามเย็นชามเมื่อวานเนี่ยครับ
อือหือ
ครับ
คือความจริงอะ3เรื่องเช้าชามเย็นชามไม่ค่อยสนใจประชาชน
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือไม่สนใจว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ แต่วันนี้ไปดูผมเชื่อว่าประชาชนไปเขตวันนี้ภาพที่เราเคยเห็นเดิมกับวันนี้ไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
อืมอืม
กระบวนงานการที่เขตเนี่ยตอนนี้เราลงไปในรายละเอียดกระบวนงานที่เขตมี505กระบวนงานมี10 ฝ่ายเนี่ยมีฝ่ายที่เกี่ยวกับปีงานที่เกี่ยวกับประชาชนประมาณครึ่งหนึ่งเ
อืม
อือหือ
ป็นงานภายในครึ่งหนึ่งตอนนี้เราเอาคู่มือมาขึงแล้วขึ้นเป็นกระบวนงานทั้งหมดเนี่ยเอาดิจิตอลจับเอาเวลาจับเอาคนจับเอา
อืม
workload จับ
อืม
ภายในไม่เกินตุลาคมเนี่ยกระบวนการทั้งหมดจะเข้าไปอยู่ในระบบดิจิทัลแล้วจะประเมินความสามารถประสิทธิภาพของคนในองค์กร
ครับ
ทั้งหมด
อืม อืม
แต่เนี่ยเพราะฉะนั้น
ผ่านผ่าน50เขตในแต่ละเขตเนี่ยที่ท่านต่อศักดิ์ว่านี่เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ทำแล้ว
โอ้ อืมอืมอืม
เขารวบรวมทำกระบวนงานคู่มือกระบวนงานใหม่เนี่ยเมื่อมันเมืองมิถุนาจะเสร็จ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราเริ่มจะเอาดิจิทัลเข้าเลย
อืม
เอาดิจิทัลเข้าเราก็จะวัดเลยว่าไอ้งานเนี่ยที่ตาม
อืมอืม
flow เนี่ยคุณควรจะทำ1 วัน แล้วทำไม 1 วันมันไม่เสร็จ
<chuckles> อืม
ทำไมต้องใช้คน3 คนทำไมใช้คน5 คน
อืมอืม
นี่จะต้องแล้ว สมัยก่อนทำไม่ได้เพราะจดแบบนี้มันจดยากวันนี้เราจะเอาดิจิทัลเข้าเอา AI เข้า
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันจะได้ประเมินประสิทธิภาพของงานจากเนื้องานบนโต๊ะของเขาเลย
อืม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 นะคือ3
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาพูดถึง ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับพวกงานโยธามีเรื่องสินบนมีเรื่องเรียก ใต้โต๊ะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะตรงนี้จะต้อง รีบขจัดให้หมดไปหรือว่าให้มันเหลือน้อยที่สุดโดยใช้กระบวนการนี้ใช่ไหมอย่างที่ท่านต่อศักดิ์ว่านี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับคือตอนเราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็มีเสียงสะท้อนเรื่องนี้ใหญ่มาก
อืม ครับ
แล้วว่าจริงๆนะท่านผู้ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็แวดวงอยู่ในวงการไอ้งานก่อสร้างนี่ทั้งนั้น
อืมอืมอืมครับ
เพราะเรารู้สะท้อนเพื่อนฝูงเราแต่ละคนสมาคมมาพูดว่าโอ้มันเยอะแยะขนาดไหน
อืม อืม
เราก็ตั้งหลักว่าคุณสะท้อนมา เอานะ หัวใจที่สุดคือเราจะต้องทำให้คนสองคนเนี่ยไม่เจอหน้ากัน
ครับ
คือคนใช้บริการกับคนบริการเนี่ยพยายามใช้ดิจิตอลให้มากที่สุดวันนี้ถ้าคุณใช้กรอกยื่นขออนุญาตก่อสร้างบ้านเนี่ย300
อืมอืม
ตารางเมตรเนี่ย ถ้ามายื่นทางออนไลน์เนี่ยคุณจะใช้เวลาไม่เกิน15 วันต้องได้
อ
อื
ื
ม
ม
จากเดิม45 วัน
อ๋อ อืมอืม
ไม่ง่ายมันต้องใช้เวลาเพราะคนไม่คุ้น
ครับ
อืม
แต่ว่าโตขึ้นเรื่อยๆวันนี้ยื่นออนไลน์มา14 วันเสร็จ
อืมอืมอืม
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าการยุ่งยากเรื่องกระบวนการเนี่ยถ้าใช้เทคโนโลยีช่วยมันจะตัดไอ้กระบวนการนี้ลงไป
อืมอืม
อื
อ๋
แต่ปัญหา
ม
อ
ใหญ่ที่สุดเนี่ยเราก็จะว่าข้าราชการเราไม่ได้เพราะระเบียบกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่กฎหมายเรา
อืมอืมอืม
อืม
เป็นกฎหมายของกรมเป็นกฎหมายของภาครัฐเราก็ปฏิบัติตามซึ่งมันปฏิบัติตามยากมาก
อืม ครับ
ค่ะ
อืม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 
อันนี้เรากำลังทำ ระดมผู้รู้ระดมคนที่เกี่ยวข้องต่างๆมาเสวนาทำเรื่องดึงเรื่องต่างๆแล้วเราจะยื่นเรื่องเหล่านี้เข้าไปตามลำดับแล้วในที่สุดเนี่ยถ้าจะไปเกี่ยวข้องกับพรบที่เราจะแก้พรบใหญ่ของเราเนี่ยเรา
อืมพรบ
อืม
ก็จะเอาเข้าไปด้วย
กรุงเทพมหานคร
อ
อืมอืมอืม
ใช่
ืม
อืม
ใช่
นะฮะคือผมกำลังจะถามต่อว่า3ปีเนี่ยนะฮะรู้ปัญหาแก้ไขปัญหาและรู้ด้วยว่านะครับอุปสรรคของการแก้ไขปัญหานะฮะเพื่อให้มันนำไปสู่เป้าหมายเนี่ยนะฮะกรุงเทพน่าอยู่หรืออะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยอุปสรรคสำคัญมันคือกฎหมายด้วยถูกไหมฮะท่านต่อศักดิ์
ใช่ครับอันนี้ตัวหลักเลยแล้วเราก็เริ่ม
อืม อืมอืม
เราตั้งใจคือเวลาเราจะแก้พรบหรือแก้กฎหมายใหญ่เราสักอันเนี่ยมันดูเหมือนง่ายนะไป
ครับ
ฟังมาแล้วก็พูดว่าไอ้นู่นไม่ดีไม่ดีแต่กระบวนการของการบริหารประเทศไทยเนี่ยมันมีพรบ มันมีรัฐธรรมนูญมันมีกระบวนการกฎหมายชั้นลำดับความสำคัญของกฎหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นตัวใหญ่ที่สุดคือตัดสินใจเลยประมาณ1
อืม
ปีที่ผ่านมาหลังจากที่รวบรวมแล้วเนี่ยเราเลยบอกงั้นต้องรื้อพรบที่เราบริหารอยู่เนี่ยคือพรบตั้งแต่ปี
ครับ
2528
อืม
เอาใหม่เลย
40 ปี
เอามาเรียงใช่เอามาเรียงใหม่
อืม
อืม
เอามาเรียงใหม่ว่ามันเป็นจุดอ่อนอะไรจุดแข็งอะไรจะเพิ่มรายได้ยังไงจะลดค่าใช้จ่ายอะไรอะไรที่มันไปชนกับพรบอื่นเช่นอย่างถนนเนี่ยเราดูแลไม่ได้จอดรถไม่ได้เราจับไม่ได้ลงถนนไม่ได้ฟุตบาทเราอะไรอย่างเงี้ยจะทำกันตอนนี้เราใช้วิธีประสานแต่ถ้าเกิดเราไอ้ทลายกฎหมายบางอย่างเพื่อให้มันสอดคล้องกันเนี่ยมันจะสามารถทำงานได้
อืม อืม ครับ
อื
อันนี้เราทำ
อ๋อ
ม
อยู่เรารวบรวมทำแฮกกาตอนด้วยเอาเด็กมาทำกันนะทำเกมบอร์ดทำแล้วรับฟังความคิดเห็นจะสังเกตว่ามีคนให้ความคิดเห็นมาเยอะมากเลยซึ่งไอ้นี่เรารวบรวมเสร็จแล้วเราจะเอาเรื่องเข้า
อืมอืมอืม อืมอืม ครับ อืม
มหาดไทยแล้วก็เข้าครม.แล้วก็เข้าไปสู่สภา
ครับ
ไอ้นั่นคือตั้งโครงใหญ่เลยก็คือระเบียบกระบวนการต่างๆครับ
อืมอืม ครับ ขีดเส้นไว้เมื่อไหร่ฮะเรื่องการมีส่วนร่วมกับข้อเสนอเนี่ยเพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขพรบกรุงเทพมหานครปี28เนี่ยขีดเส้นไว้เมื่อไหร่ปิดรับฟังความเห็นประชาชนคนกรุงเทพเมื่อไหร่ฮะท่านต่อศักดิ์
เรากะว่าเราจะให้เสร็จภายในมิถุนายน
อ๋อ
ครึ่งปี
อืม
สิ้นเดือนเลยเหรอฮะสิ้นเดือนมิถุนายนอืม
Q2 ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เดือน
อืม
ใช่ครับ
หน้า
อืมอืม
ค่ะ
พอรวบรวมมาเสร็จเนี่ยเราต้องมาร่างนะ
ครับใช่ครับ
ร่างกฎหมายเนี่ยไม่ยากก็ให้นักกฎหมายเนี่ยเขียนเอาของเก่ามาแล้วปรับเสร็จแล้วเรารวมเป็นเล่มได้แล้วเราก็จะยื่นเข้ามหาไทยเราตั้งมิถุนาอาจจะเลื่อนไปสักเดือนหนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งเหล่านี้เราต้องตอบได้เพราะมันต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนมาก
อืมอืม อืม ครับ อืม ใช่ ต้องเข้าสภาล่างเข้าสภาบนถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับ
มีกระบวนการประชาพิจารณ์ด้วยนะฮะถ้าจะแก้ไขกฎหมายเนี่ย
ประชาพิจารณ์เดิมเนี่ยมันก็ง่ายไม่มีอะไรหรอกรับฟังความคิดเห็น15วันส่งไปหน่วยงานอันนี้เป็น
ครับครับ อืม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 
conventional ที่เราทำเนี่ยทำ modernize เลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ไปออกรายการแล้วเรารับฟังเรา
อืม
ให้ ใช้ทางออนไลน์ด้วยรับฟังความคิดเปิด
ครับ
public ด้วยแล้วที่สำคัญเราให้เด็กเนี่ยมาทำเป็นบอร์ดเกม
อืมอืม อืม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 
อืม
ด้วย
เข้าถึงเด็กรุ่นใหม่นะเพื่อจะ พาเขามามีส่วนร่วมนะฮะในการสร้างสรรค์ไอ้กรุงเทพมหานครถูกไหมฮะอืม
ใช่ครับเพราะเมืองของเขา
อืมอืม
มันเป็นเมืองของเขาของเขาเนี่ยใช้มากกว่าเราเยอะ
อืมอืม อืมนะฮะเขาจะอยู่ที่นี่อีกนานนานกว่าเราถูกไหม
ใช่ใช่ครับเราต้องส่งให้เขา
ท่านต่อศักดิ์ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะทีนี้ผมถามไอ้เรื่องทัฟฟี่ฟองดูนิดหนึ่งอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเข้าถึงปัญหาเหมือนกัน
อือหือ
นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือว่า
ครับ ครับ
เราไปแก้ไขปัญหาแบบชนิดที่เรียกว่าทันท่วงทีนะฮะคือพูดง่ายๆผู้ผลิตพบผู้บริโภคเลยล่ะไอ้ทัฟฟี่ฟองดูเนี่ยนะครับนะฮะณปัจจุบันเป็นยังไงฮะเรื่องปัญหาการแก้ไขแล้วก็มันดีขึ้นมันมากน้อยขนาดไหนอย่างไรฮะท่านต่อศักดิ์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ตอนเราเข้ามาเนี่ยผม เล่าเรื่องเก่านิดหนึ่งตอนเราเข้ามา65เนี่ยมิถุนาเนี่ยเราลองใช้ดูเนี่ยในเดือนแรกเนี่ยเราใช้เวลาแก้ไขปัญหาเราเก็บมาเนี่ยปรากฏว่าใช้เวลา2เดือน
อืม
อืม
เฉลี่ยนะ2เดือน
ครับ
แต่ว่าพอหมด2ปีเนี่ย มันเหลืออยู่แค่2วัน
อืม
2วันแล้วตัวเลขเนี่ยตอนนี้ตกเกือบล้าน เคสแล้ว
หมายถึงว่า2เดือนแก้ได้ภายใน2วันอย่างเงี้ยเหรอคะจาก
โอ้
ใช่ครับใช่ครับใน2ปีนะ
2เดือนอ๋อ
อ๋อครับครับครับ
แต่ตอนนี้เราเก็บมาเนี่ยพอปีที่3เนี่ยเราเก็บมาครึ่งค่อนปีเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันได้ตัวเลขสูงขึ้นนิดหน่อยประมาณ3 บาท3วันแต่ว่ามันเริ่มเรื่องมันเริ่มยากแล้วนะ
อืม
อ่า
อืมอืม
แต่ว่าเราก็ถือว่ามันดีมากเพราะมันจบได้โดยไม่ต้องให้ผู้ว่าสั่งเลย
อ๋อมันแก้ไปตามระบบของมันได้เลยอย่างเงี้ย
อืม
ถูกต้องถูกต้องครับมันก็
เหรอคะ
อืมอืม
หมายความว่าถ้ามีปัญหามันวิ่งไปหาคนทำเลย
อืม
อื มอืมเขาร้องเขาร้องเขาร้องเขตเขาร้องเขตนั้นนี่ไม่ต้องมาศาลากทมไปเขตนั้นเลย
เพราะฉะนั้นมันไม่มีต้องเซ็นคนนี้ ไปเลยไปถึงคนทำเลยไปถึงหน่วยทำเลยหน่วยเบฟ
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าอ่าไป
ถึงจุดตรงนั้นเลย
หน่วย สิ่งแวดล้อมหน่วยอะไรใช่
ไปไปลงกองนี้เลยไปลง
อื
อ่
ม
ถูกต้องครับ
าอ๋อครับครับ
ถูกต้องครับ
อืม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 
มีตัวเลขด้วยนะคะ
เพราะนั้น
ข้อมูลล่าสุดเมื่อ 6 พฤษภาคม ประชาชนร้องเรียน ทรัฟฟี่ฟองดูเนี่ย 934,961 เรื่องแก้ไขเสร็จสิ้น 757,354 เรื่อง
อืม
เฉลี่ยเรื่องละ
ใช่ครับ
วันกว่าเกือบ2วันเท่านั้นเองโอ
ใช่ครับใช่ครับเฉลี่ย
้
อืม
ทั้งหมดนะแต่
ค่ะ
อืมอืม
เราเก็บเป็นช่วงๆว่าช่วงนี้ทำไมมันเยอะคือไอ้พวกนี้มัน on time หมดคือหมายเราเห็นหมดทุกวัน
อื
ผู้บริหาร
อืม
ม
เปิดเมื่อไหร่ก็เห็นประชาชนเปิดก็เห็น
อืมดูตอนนี้ก็เห็นถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อ
อืมอืมอืมจะบอกอุ้ยกทมเอาอะไรมาพูดผู้บริหารบอก900,000แก้ไปได้750,000ไหนขอดูซิ
เปิดดูเลย
ดูเข้าไปรู้เลย
เปิดดูได้ใช่ครับ
ดูได้เลย
แล้วอีก200,000กว่าทำยังไงล่ะเนี่ยมันแก้ไปได้
เออเออ
200,000 กว่าเนี่ยมัน
700,000 กว่าเออ
มีจำนวนหนึ่งเลยเนี่ยมันต้องใช้เวลาถ
อืม
อื้
าอยู่กับเรานะ
มค่ะ
ครับ
หมายความว่าต้องไปตั้งงบประมาณ
อืมอืม
ต้องไปหาผู้รับจ้างเพราะมันเป็นงานใหญ่
อ
อื
แ
ม
ม
ต่บางอันเนี่ยมันก็ไปที่หน่วยงานอื่น
อืม
ค่ะ
บางอันมันเกินมือกทมแล้วอะถูกไหม
อ๋อ
มันไม่ใช่อำนาจเราคือความจริงแล้วมัน
ฮะ
ก็ส่งต่อ
ถ้าเป็นอำนาจเราเราทำหมดอ่ะ
อืมอืมแล้วบอกเขาไหมว่าข้อร้องเรียนเนี่ยรู้ปัญหาแต่ว่าโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเข้าไปแต่เราจะประสานให้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เราตอบถ้าอยู่ในฟองดูมันจะตอบเลยว่าส่งไปหน่วยเช่นส่งไปตำรวจส่งไปทางหลวงอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม อ
อื
แล้ว
ื
ม
เราเองภายในเรากับทางหลวงเรากับตำรวจก็คุยกัน
ม ครับ
ค่ะ
แล้วตำรวจเนี่ยเขาเชื่อมเขาไปสน.เขาแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อครับครับครับ
เขาก็ไปสน.เขา
อืมอืม
จะมองว่าทุกหน่วยทุกส่วนงานทุกฝ่ายเนี่ยตอนนี้เริ่มใช้ Traffy Fondue
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อื
อื
ม
ใช่ครับ
มอืม
ก็ที่ท่านนายกเน้นย้ำ
ใช่ใช่นะฮะจะเอา
นะคะ
ทอฟฟี่ฟองดูเนี่ยไม่ได้เกิดวันนี้นะเกิดก่อน
ไป เกิดก่อน
ที่เราเริ่มใช้เข้ามาก่อน
อืมอืม
ตอนเลือกตั้งเนี่ยเราใช้เขาลองใช้อยู่ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
แต่ก่อนหน้าเนี่ยเขามีมาแล้วประมาณ
ค่ะ
2-3 ปีนะแต่มันไม่โต
อ่าเขามีมาแล้ว อ่า
มันไม่โต
อืม
ไม่โตเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยไม่จะอย่าเรียกว่าไม่เอาใจใส่ไม่เข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นบวกหรือเป็นลบ
อืม อืมๆมันใช้ยังไงอื
อืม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 
ม
เพราะฉะนั้นตอนผู้ว่ามาเนี่ยผู้ว่าบอกเราลองใช้มาแล้วเราต้องเคารพกติกาคำด่าแล้วส่วนใหญ่แรกๆมันด่าเละนะ
อ๋อ
ด่าเละมาก
เป็นช่องทางของ
ครับ
จนตอนหลังเดี๋ยวนี้เราใช้
การด่าซะ
อ่าอ่า
AI เวลาเขียนด่าเนี่ยเขาก็จะเขียนด่ามาเยอะเนี่ย
อืม
ค่ะ
AI มันจะปรับตัวเลขปรับคำด่าให้มันสุภาพ
อืม
อ๋อ
ขึ้นแล้วเวลาเขา
อ๋อ
<laughs>
เขียนขึ้นมาปั๊บนี่นะมันก็จะนุ่มนวล
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งบางทีคนอ่านจะบอกเอ้ยเมื่อกี้กูด่าเยอะไปหน่อยนะ
นะฮะ
<laughs>
<laughs> นะฮะคือในอดีตมันไม่หนักไปทางร้องเรียนมันหนักไปทางโวยวายนะ เขา
แรกๆแต่ตอนหลังดีขึ้น
ทำนองอย่างนั้นใช่ไหมอากงอืมอืม
มีคนบางคนเนี่ยร้องเรียนเดือนละ
อืม
3,000 ครั้ง
โอ้โห
เฮ้ย ทุกเรื่องเป็นปัญหาหมดเลยเหรอฮะ
เขามีนักร้องแต่เนี่ยเราก็กลับเราจับกลุ่มนี้มานะแล้วบางทีเราก็ให้ไปถามเขาเลยว่าเขามีประเด็นอะไรบ้างเ
เออเขามี
อืมอืม
พราะคนเหล่านี้เป็นคนที่
ปัญหาอะไรกับชีวิตนักหนา
โอ้อยากเจอเนาะเดือนละ 3,000 ครั้งอะเจมส์คิดดู
ใช่ใช่
<laughs> วันละ10 เรื่องอะ
มีเหตุผลไหมหรือว่าด่าอย่างเดียว
ใช่
เออมีเหตุผลประกอบไหมฮะ
เขา บางทีคนเขาชอบนะ
อืมอืม
แล้วบางคนก็อาจจะเป็นอะไรผิดปกตินิดหน่อยแต่ว่าเราถือว่านี่เป็นประชาชน
อ่าเหมือนเป็นหูเป็นตาถ้ามองแบบนั้น
ใช่
อืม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 
ใช่ แต่ว่าพวกนี้ไอ้ดิจิตอลมันจับได้หมดนะ
ค่ะ
ครับ
จับกลุ่มได้บ่อย
อืม
อื
จับกลุ่มได้
มค่ะ
อืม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 
อ่ะอันนี้เราทราบเรื่องที่ทำมาตลอด3 กับ 4 ปีเนี่ยนะคะแล้วโครงการสำคัญในอนาคตล่ะคะมีอะไรที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้ไป
ครับ อ่า ต้องให้ท่านต่อศักดิ์สรุปภายในครึ่งนาที
<laughs> ค่ะ
นะฮะขออภัย
ผมว่าอย่างนี้ฮะ
อืมอืม
ผมว่า infrastructure ก่อนตัวใหญ่เนี่ย infrastructure นะคือเรื่องที่เราทำเนี่ยไม่ว่าลดขยะอะไรต่างๆเนี่ยเราเดินอยู่แล้วลดขยะก็จะเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็จำนวนขยะก็ลดลง
อืมอืม อืม อืม
ตัว traffic control เพื่อจะให้การจราจรมันดีขึ้นไอ้พวกนี้เดินตาม
อืม
อืม
แต่ว่า mega project จะเรียกว่า mega project ที่คนชอบว่าอยากเนี่ยเห็นเป็นงานเนี่ยผมคิดว่าเราอยากจะมีเขาเรียกว่าเป็น people square
ค่ะ
people square อยู่กลางเมืองเลยเรา
ครับ
แล้วกทมไม่มีที่นะหลวงก็ไม่ค่อยมีที่เราจะต้องทำการรวบรวมกับทางประชาชนการมีส่วนร่วมอันนี้ก็เริ่มอยู่ยังอุบไว้หน่อยแต่ว่าโครงการใหญ่ๆเนี่ยหอศิลป์กรุงเทพหอศิลป์ฝั่งธน
อืม อ๋อ อืม
ที่ริมตรงกองสารอันนี้ตึกโครงการใหญ่เลยริมแม่น้ำจะหรูเลยสำหรับคนฝั่งธนเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของทางฝั่งธนอันนี้จะทำ
เออเอออืมอืม อืม
คือเริ่มออกแบบไป
นะ
สะพานเนี่ยเรากะ
แล้วด้วยใช่ไหมคะ
อืมอืม
ใช่สะพานในโครงการเดิมแต่มาปัดฝุ่นทำให้มันดูเรียบร้อยมีการมีส่วนร่วมเราก็เลือกไว้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสะพานคนเดิน
อืม ค่ะ
อืมอืมอืม
ประตูน้ำเนี่ยเรายังคิดว่าตอนที่ทำรถไฟฟ้าสีส้มทุบประตูสะพานไปแล้วเนี่ยเราควรจะทำสะพานให้มันเป็นไฮไลท์เลยไหม
อืม
อ๋อ
อันเนี้ยใช่
อันนี้นิดเดียวฮะท่านต่อศักดิ์ขอตะไว้ก่อนไอ้เรื่องเมกะโปรเจกต์กรุงเทพเนี่ยนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยจะคุยเรื่องเมกะโปรเจกต์กรุงเทพเนี่ยโอ้โหนี่น่าสนใจ
ครับ
พอพูดถึงรถไฟฟ้าสาย
ครับ
อ่า
สีส้มแล้วทำให้นึกถึงเรื่องเจรจาสายสีเขียวด้วย <laughs> น่าจะต้องเป็นโครงการในอนาคตด้วย
<laughs> นะฮะ นะฮะเดี๋ยวมีโอกาสนี่เดี๋ยวต้องตามต่อเรื่องนี้ด้วย
อันนี้ต้องมาคุยกันยาว